สวัสดีเพื่อนๆชาวตะหลิวทองทุกท่านครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ patch สิบสี่จุดหก กันแล้ว ซึ่งต้องบอกว่าเดินทางมาถึงช่วงกลางซีซั่นแล้ว และผมก็เชื่อว่าน่าจะมีหลายๆคนที่เป็นสายเก็บ achievement เหมือนผม ซึ่งกำลังตั้งหน้าตั้งตาเก็บ สิบ Exotech กันอยู่ และวันนี้ผมก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Augment มาฝากครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของพวกคุณที่ดูคลิปนี้อยู่ ยังไม่ได้กด sub ช่องผมเลย ถ้ายังไงรบกวนกด Like กด sub เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ กดฟรีไม่เสียเงินครับ การจะทำเผ่า สิบ รุ้ง เช่น Anima Squad Street Demon หรือ Exotech นั้น วิธีที่ง่ายที่สุดคือวัดดวงกับห้องโกเลม และภาวนาให้เป็นแรกเราได้ Wandering Trainer สีทองหรือสีรุ้ง ให้ขึ้นเป็นตาเดียวกันกับที่โกเลมมี และในวิธีนี้ครับ มันค่อนข้างที่จะวัดดวงเกินไปหน่อย และไม่ได้ทำได้บ่อยๆด้วย ดังนั้นวันนี้ผมเลยจะมาแนะนำอีกช่องทางหนึ่งในการได้ตาจาก Augment ซึ่งบางท่านอาจจะยังไม่รู้หรือยังไม่เข้าใจถึงวิธีการทำงานของระบบสุ่ม Augment ในเซตนี้ครับ ในเซตนี้จะมี Augment ที่แจกตราแบบเลือกได้ให้เราอยู่ สาม แบบ นั่นคือ Crown Circlet และ Crest ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีเงื่อนไขในการปรากฏแตกต่างกันออกไป โดยจะแบ่งง่ายๆเป็น Crown และ Crest ที่มีโอกาสโผล่มาให้เราเลือกแค่เศษสองเท่านั้น โดยจะมาแบบสุ่มไม่มีเงื่อนไขอื่นเพิ่มเติม ต่อมาคือ Augment แบบ Circlet ซึ่งเพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาในเซตนี้ จะคล้ายๆกับ Augment แบบ Crown แต่เป็นเวอร์ชันที่ให้ของน้อยกว่า อย่างเช่น Exotech Crown ที่จะให้ตรา กุนซู และนาฟิลี่หนึ่งตัว แต่ Exotech Circlet จะได้แค่ตรา และ Mordekaiser หนึ่งตัวครับ โดย Augment นี้จะเจอได้แค่ระดับรุ้งหรือ Prismatic เท่านั้น และ Augment แบบ Circlet จะมีเงื่อนไขเฉพาะเจาะจงกว่านั้นคือ Augment ประเภท Circlet จะไม่มีโอกาสเกิดใน stage สองโดยเด็ดขาด มันจะโผล่มาให้เลือกแค่ stage สามและสี่เท่านั้น และเงื่อนไขในการโผล่มาให้เลือกในแต่ละ stage ก็มีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน ใน stage สามเราต้องเปิดใช้งานคุณสมบัตินั้นๆเอาไว้ถึงจะมีโอกาสเจอ หากเราอยากได้ Augment ที่แจกตรา Exotech ใน stage สามเราต้องเปิดคุณสมบัติ Exotech อย่างน้อยหนึ่งขั้น Augment นี้ถึงจะมีโอกาสโผล่มาให้เราเลือก และใน stage สี่เราจะต้องเปิดคุณสมบัตินั้นๆ อย่างน้อยขั้นที่ สอง เป็นต้นไป อย่างเช่น หากเราอยากได้ตรา Anima ใน stage สี่ก็ต้องเปิดคุณสมบัติ Anima Squad ที่ขั้น สอง ซึ่งก็คือ ห้า ตัว Augment Anima Squad Circlet ถึงจะมีโอกาสโผล่มาให้เลือกใน stage สี่ครับผม และอย่างที่คุณต้องรู้นั่นก็คือถ้าคุณหยิบ Augment เลือกตาไหนมาแล้ว คุณจะไม่มีโอกาสเจอ Augment ที่ได้ตานั้นอีกใน stage ถัดๆไป อย่างเช่น ถ้า stage สอง หนึ่ง คุณเลือก Exotech Crown มาแล้ว ใน stage ถัดไป ระบบสุ่มจะทำการล็อกไม่ให้ Exotech Circlet โผล่ขึ้นมาให้คุณเลือกได้อีก แต่ Augment อื่นๆ จะยังสามารถโผล่ขึ้นมาได้ตามปกติ หากครบเงื่อนไขในการเปิดใช้ครับผม หมดแล้วครับสำหรับข้อมูลที่ผมไปขุดมาในวันนี้สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ